สวัสดีค่ะ Topsib เบียน บางคนไม่สามารถซื้อรถหรูหรือรถที่มีสมรรถนะสูงๆได้ ดังนั้นจึงไม่ต้องคิดเลยว่า ราคาจะต้องสูงเกินเอื้อมอย่างแน่นอน แต่ก็มีรถยนต์บางคันที่คุณจ่ายด้วยเงินเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ดูแพงอย่างที่พวกเศรษฐีซื้อกัน ในราคาสูงถึง สาม เท่าเลย ถ้าคุณไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่ของเรา อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งเลยค่ะ อันดับ สิบ เชฟโรเลต คามาโร มีสไตล์ย้อนยุคที่น่าตื่นตาตื่นใจ ด้วยสไตล์รถสปอร์ตแบบย้อนยุคในตำนาน โดยในปี สองพันสิบ เชฟโรเลตได้เปิดตัวรถรุ่นที่ ห้า ซึ่งดึงดูดความสนใจจากทุกคนได้เป็นอย่างดี ซึ่งมาในรูปแบบรถยนต์ สอง ประตู พร้อมกับขอบขนาดใหญ่ และรูปแบบการทาสีแบบสองสีสลับกับแถบสีดำ ซึ่งไม่เพียงแค่ทำให้ดูรถแรงเท่านั้น แต่ยังทำให้รถดูราคาแพงขึ้นอีกด้วย นอกจากนี้รถคาเมโรที่มีชื่อเสียง ยังถือเป็นรถที่มีสมรรถนะสูงในเวลาเพียงไม่กี่ปี และหากคุณเคยเห็นรถที่มีลายแถบสีเหลืองและสีดำในภาพยนตร์เรื่อง Transformer แล้วล่ะก็ คุณจะจำได้ว่ารถคันนี้แหละคือ Bumblebee รถเชฟวี่คามาโรมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ วี หก มีความเร็วที่ สามร้อยสิบสอง แรงม้า โดยมีราคาเฉลี่ยเพียง หนึ่งหมื่นสามพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้น แต่ราคานี้คือราคาในต่างประเทศนะคะ และหากคุณได้ขับรถคันนี้ไปแล้วก็ คุณก็จะดูราวกับเศรษฐีเงินล้านเลยทีเดียว และถ้าหากมีความแรงไม่พอ ยังมีรุ่นเครื่องยนต์ วี แปด ให้คุณได้ทดลองความแรงขึ้นอีกขั้น ในราคาเพียง สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ แปดแสน บาทนะ เน้นนะคะ ราคานี้คือราคาในต่างประเทศค่ะ อันดับ เก้า นิสสัน จี ที อาร์ เป็นรถที่มีสมรรถนะสูง และถือว่าเป็นความสำเร็จรวมทั้งตำนานของรถนิสสันสกายไลน์เลยทีเดียว โดยมีลักษณะของรถมาพร้อมกับปลายท่อไอเสียขนาดเล็ก รูปทรงสี่เหลี่ยม ตัวรถมีขนาดใหญ่ ตกแต่งปีก รวมทั้งล้อทั้งสี่และภายในตกแต่งด้วยหนังอย่างมีสไตล์ ทำให้ดูเหมือนว่าคุณจะต้องพกเงินสดมามากมาย ติดตัวเพื่อจ่ายให้กับรถยนต์คันนี้ ภายในประกอบไปด้วยเครื่องยนต์ วี หก และระบบเทอร์โบชาร์จแบบคู่ พร้อมกับพละกำลัง สี่ร้อยแปดสิบ แรงม้า แต่หลายคนบอกว่าตัวเลขระบุไว้เพื่อสำหรับอัตราในการประกัน ซึ่งไม่ได้กระทบกับเงินในกระเป๋าของคุณเลยแม้แต่น้อย หลายคนกล่าวว่ารถยนต์ที่มีกำลัง ห้าร้อยห้าสิบ แรงม้า จะต้องมีราคาประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ หรือประมาณ สี่จุดแปด ล้านบาท แต่คุณสามารถเป็นเจ้าของรถยนต์สุดเจ๋งคันนี้ได้ ที่ราคาประมาณ สี่หมื่น ดอลลาร์ หรือ หนึ่งจุดสองแปด ล้านบาทเท่านั้น เน้นนะคะว่าราคาในต่างประเทศค่ะ อันดับ แปด Mitsubishi Lancer Evolution ถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่มีประสิทธิภาพสูง โดยในปี สองพันห้า รุ่นเบอร์ หก มาพร้อมกับชุดแต่งทรงกระบอกที่มีประสิทธิภาพ และมีปีกอยู่ด้านหลังรถ บางคันมาพร้อมกับเบาะนั่งแบบรถแข่ง เรคาโร มีระบบเทอร์โบชาร์จ สองพัน ซีซี และเครื่องยนต์สี่สูบ ซึ่งรถทุกคันมีกำลังพื้นฐานอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า แรงม้า โดยรถ Evo บางรุ่นของญี่ปุ่นมีกำลังถึง สามร้อยสิบเจ็ด แรงม้า และบางรุ่นในตลาดของอังกฤษมีความเร็วถึง สี่ร้อยสี่สิบ แรงม้า โดยไม่มีระบบขับเคลื่อนล้อแต่อย่างใด รถยนต์พื้นฐานสามารถขับเคลื่อนได้ที่ความเร็ว ศูนย์ถึงหกสิบ กิโลเมตร ภายใน ห้า วินาที แต่ Lancer มีระบบขับเคลื่อนล้อที่ทำให้ขับเคลื่อนได้ง่าย เช่นเดียวกับรถ Subaru ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ และรถแข่งอื่นๆ นอกจากนี้รถ Lancer Evo ยังเป็นที่ชื่นชอบของนักต่อสู้ในตำนานอย่างเฉินหลงอีกด้วย ดูเหมือนว่าคุณจะจ่ายเงินจำนวนมหาศาลสำหรับรถยนต์คันนี้ แต่ราคาที่แท้จริงเฉลี่ยโดยประมาณคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ สี่แสนแปดหมื่น บาท สำหรับรถรุ่นปี สองพันห้า หรือ สองพันหก ขอเน้นนะคะ ราคานี้คือราคาในต่างประเทศค่ะ อันดับ เจ็ด Audi อาร์ เอท หากคุณมีความคิดว่าไอรอนแมนเป็นใคร และได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้แล้ว คุณก็จะจำได้ว่ารถคันนี้เป็นหนึ่งในรถที่โทนี่ สตาร์คขับในภาพยนตร์เรื่องนี้ รถ Audi อาร์ แปด Getro ถือว่าเป็นรถสปอร์ตที่ดูราคาแพง รถสปอร์ตรุ่น สอง ที่นั่งเครื่องยนต์ขนาดกลางนี้ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเมื่อถูกเปิดตัวออกสู่ท้องถนนในปี สองพันห้า และถูกตั้งชื่อหลังจากการแข่งขันรถแข่ง Audi อาร์ แปด ซึ่งเปิดตัวในปี สองพันหก รถยนต์ สิบ สูบในรุ่น อาร์ แปด นี้มีรุ่นมาตรฐานที่มีกำลัง ห้าร้อยสี่สิบ แรงม้า และแรงบิด สามร้อยเก้าสิบ ฟุตปอนด์ ในขณะที่ วี สิบ พัทมีกำลัง หกร้อยสิบ แรงม้า และมีแรงบิด สี่ร้อยสิบสาม ฟุตปอนด์ คุณสามารถซื้อรถยนต์คันนี้ได้ในราคาเฉลี่ยที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดหก ล้านบาทเท่านั้น ราคานี้คือราคาในต่างประเทศนะคะ อันดับ หก Porsche ไนน์วันวัน รถ Porsche ถือว่าเป็นตัวบ่งบอกสถานะของเจ้าของรถตั้งแต่เห็นได้ครั้งแรก ไม่เพียงแค่รถ Porsche จะมีสมรรถนะสูงเท่านั้น แต่ยังมีราคาถูกอีกด้วย แม้ว่าคุณจะใช้รุ่น Porsche Classic แต่สามารถดึงราคาลงมาได้มากกว่า หนึ่งแสน ดอลลาร์ หรือ สามจุดสอง ล้านบาท ขึ้นอยู่กับรูปแบบและสภาพตัวรถ แต่คุณอาจไม่ทราบว่าคุณสามารถเลือกรถยนต์จากหนึ่งในกลุ่มนี้ได้ในราคาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ สี่แสนแปดหมื่น บาทเท่านั้น แต่อย่าพูดถึงราคารถ Porsche ในไทยนะคะ มีร้องเสียงหลงแน่ๆเลย ตัวอย่างเช่น Porsche Carrera รุ่นผลิตในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพัน แม้ว่าราคาจะถูก แต่ไม่ได้หมายความว่าจะขาดสมรรถนะที่ดี กระบอก หก สูบในรถพื้นฐานมีกำลังถึง สามร้อย แรงม้า แต่นั่นก็ถือว่าตามสมรรถนะของรถปอร์เช่แล้วนะ และถ้าคุณได้ขับรถคันนี้แล้วแล้วก็ ทุกคนก็คงคิดว่าคุณเป็นมหาเศรษฐีอย่างแน่นอน อันดับ ห้า บี เอ็ม ดับเบิลยู ซี โฟร์ ถือว่าเป็นรถที่รู้จักกันในรูปแบบรถที่เต็มไปด้วยสมรรถนะและความหรูหรา มาพร้อมกับรูปทรงแบบรถสปอร์ตที่นำเสนอโดยผู้ผลิตรถยนต์ ซึ่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู ซี โฟร์ เป็นหนึ่งในนั้น ในขณะที่คุณกำลังคิดว่าต้องจ่ายเงินจำนวนมาก เพื่อที่จะเป็นเจ้าของรถยนต์คันนี้ คุณอาจประหลาดใจว่าคุณเองก็สามารถซื้อรถยนต์คันนี้ได้ในราคาแสนถูก โดยมีรุ่นในปี สองพันสาม ออกมาจำหน่ายมากมายในตลาดรถยนต์ด้วยราคาเพียง หกพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทเท่านั้น แน่ๆ หลายคนอยากจะซื้อรถคันนี้เลยเลยใช่ไหม แต่อย่าลืมนะคะ ที่เมืองไทยมีภาษีนำเข้าด้วย และมีกำลังพื้นฐานประมาณ สองร้อยสิบห้า แรงม้าขึ้นไป รวมทั้งระบบเทอร์โบชาร์จ และกระบอกสูบ หก สูบ รูปตัว เอ็ม พร้อมกับกำลังพื้นฐาน สามร้อยสามสิบแปด แรงม้าโดยบางรุ่นเป็นแบบหลังคาพับได้ ซึ่งช่วยเพิ่มระดับความหรูหรายิ่งขึ้นไปอีก หากคุณกำลังมองหารถยนต์ที่จะทำให้คุณดูน่านับถือ หรือหากคุณต้องการสร้างความประทับใจแก่เพศตรงข้ามแล้วล่ะก็ นี่อาจจะเป็นรถยนต์ที่เหมาะกับคุณก็ได้นะ อันดับ สี่ สองพันสิบห้า บี เอ็ม ดับเบิลยู T Series ที สอง ศูนย์ ไอ นี่เป็นรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู อีกรุ่นหนึ่งที่สวยมากที่จะทำให้ผู้ขับรถคันนี้ดูราวกับมหาเศรษฐีตัวจริงเลยทีเดียว โดยรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่นหลังนี้ได้สร้างความประทับใจให้แก่ทุกคนที่ลองขับ ด้วยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและรูปทรงของตัวรถยนต์เอง เครื่องยนต์ในรถสุดหรูขนาดเล็กนี้มาพร้อมกับเทอร์โบ ไม่ว่าเครื่องยนต์ของคุณจะมีความแรงอย่างไร แต่รถรุ่น สามสองศูนย์ ไอ นี้มีกำลังเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าเท่านั้น แต่ด้วยรูปทรงรถสไตล์สปอร์ตซีดานสุดหรูทำให้ดูราวกับว่ารถยนต์คันนี้มีราคาสูงมาก อย่างไรก็ตาม รถยนต์คันนี้ก็ยังคงเป็นรถที่ดีพอสมควรต่อเงินในกระเป๋าของคุณ และรถยนต์รุ่นปี สองพัน บางรุ่นพบว่ามีราคาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ สี่แสนแปดหมื่น บาทเท่านั้น แม้เห็นราคานี้แล้วแอบอิจฉาคนในต่างประเทศเลยเนอะ อันดับ สาม Dodge Challenger แน่ใจว่าทุกคนต่างยอมรับว่ารถ Dodge Challenger สไตล์ย้อนยุคนั้นดูเจ๋งซะจริงๆ และอาจคิดว่าจะมีราคาแพงอย่างแน่นอน แต่คุณอาจจะประหลาดใจที่คุณสามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้ในราคาแสนถูก สำหรับรถ Dodge Challenger เป็นรถสปอร์ตในตำนานที่เปิดตัวในฤดูใบไม้ร่วง ปี หนึ่งพันเเก้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งถูกผลิตออกมาและหยุดผลิตไปหลายครั้งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในปี สองพันแปด Dodge Challenger รุ่นที่ สาม ถูกเปิดตัว และแม้แต่รุ่น วี หก ซึ่งเป็นรุ่นพื้นฐานต่ำสุด มีความจุ สามจุดห้า ลิตร กำลังอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แต่รุ่น Hemi วี แปด ความจุ ห้าจุดเจ็ด ลิตร มีความเร็วอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และถ้านั่นยังแรงไม่พอ ยังมีรุ่น เอส ที อาร์ แปด ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษ มีความจุ หกจุดหนึ่ง ลิตร มากกว่า Hemi วี แปด ซึ่งมีความเร็วถึง สี่ร้อยยี่สิบห้า แรงม้า ทุกคนอาจจะคิดว่ารถคันนี้คงมีราคาแพง แต่คุณสามารถเป็นเจ้าของรถยนต์คันนี้ได้ในราคาเฉลี่ย แปดพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ สองแสนห้าหมื่นหกพัน บาท หรือแม้กระทั่งรถ เอส ที อาร์ แปด มีราคาโดยเฉลี่ยเพียง สองหมื่น ดอลลาร์ หรือประมาณ หกแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้น ราคานี้ในต่างประเทศก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อันดับสอง Dodge Viper สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับรถคันนี้คือ การเปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด และดูเหมือนว่าเป็นรถซูเปอร์คาร์ที่น่าจะมีราคาอย่างน้อย หนึ่งแสน ดอลลาร์ หรือประมาณ สามจุดสอง ล้านบาท แม้ว่ารถคันนี้อาจจะต้องเพิ่มเงินอีกเล็กน้อย และราคาก็ไม่ถูกซะทีเดียว แต่ก็ยังคงเป็นรถสปอร์ตย้อนยุคที่ดูแพง และน่าจับจองเป็นเจ้าของยิ่งนัก ไม่เพียงแค่นั้น รถ Dodge Viper ยังสามารถดึงดูดทุกคนที่อยู่รอบตัวคุณ ให้มาดูรูปแบบรถสุดเจ๋ง อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน โดยมาพร้อมกับยางหน้าหน้ากว้าง คุณอาจจะคิดว่าคงต้องเป็นเจ้าของรถคันนี้ในอนาคต แต่คุณอาจจะประหลาดใจเมื่อพบว่ามีราคาประมาณ สองหมื่น ดอลลาร์ หรือ หกแสนสี่หมื่น บาท โดยที่สามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายๆ และทุกคนก็จะสงสัยว่าทำไมถึงมีราคาถูก และ อาร์ ที สิบ ยังมีสมรรถนะที่น่าทึ่ง โดยมีเครื่องยนต์ วี แปด ที่ให้กำลังถึง สี่ร้อย แรงม้า และแรงบิดถึง สี่ร้อยหกสิบห้า ฟุตปอนด์เลยทีเดียว ดูเหมือนว่าคุณจะไม่มีใครนั่งไปกับรถแรงคันนี้กับคุณอย่างแน่นอนเลย อันดับหนึ่ง Maserati Gran Turismo ถ้าคุณอยากจะดึงดูดความสนใจของใครบางคน และทำให้พวกเขาคิดว่าคุณถูกลอตเตอรี่แล้วล่ะก็ เลือกรถ Maserati Gran Turismo รุ่นปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบ คันนี้ดูสิ ชื่อของรถคันนี้อาจทำให้กรีดร้องถึงราคา และรูปลักษณ์แสนแพงของรถคันนี้เลย หลายคนคงคิดว่าคุณต้องมีเงินซื้อรถราคาเริ่มต้นมากกว่า หนึ่งแสน ดอลลาร์ อย่างแน่นอน แต่คุณสามารถเลือกซื้อรถสุดหรูคันนี้ได้ในราคาราวๆ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ แปดแสน บาทเท่านั้น รถ Ferrari คันนี้มีความจุอยู่ที่ สี่จุดสอง ลิตร โดยมีกำลังอยู่ที่ สี่ร้อยห้า แรงม้า และมาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี แปด ซึ่งหมายความว่าคุณสามารถไปถึงที่หมายได้ด้วยรถแรงสุดหรูคันนี้ คาดว่าทุกคนคงอยากรู้ว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่ และคงอาจจะขอถ่ายรูปกับคุณด้วยก็เป็นได้ ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ